ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชสารเวทีในสมัยนั้น มีความริเริ่ม ในการที่จะก่อตั้ง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น โดยการสนับสนุนของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ มีนโยบายให้ พระภิกษุสามเณร ฆราวาสญาติโยมในเขต ปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้าเป็นเบื้องต้นขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ต่อมาก็ขยาย มีจุดประสงค์ขยายอยากจะให้ ผู้ที่มีการมีโอกาสมาศึกษาเรียนทั่วภาคอีสาน ถึง ยี่สิบ จังหวัด เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญในการริเริ่มในการ ตั้ง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ทำให้ พระภิกษุสามเณร ฆราวาสญาติโยมได้มีโอกาสได้มาศึกษาเราเรียน ในภาคอีสานนี้เป็นหลัก
พอดี พอตั้งสมัยนั้นหลวงปู่ พระธรรมวิสุทธาจารย์ก็คือหลวงปู่เหลวสุมโน เป็นเจ้าวาดวัด ธาตุพระอารามหลวง ท่านก็ทำหน้าที่เป็น หัวหน้าเรียกว่าเป็นเป็นรองอธิการ ตอนนั้น ยังไม่ได้ถูกต้องตามตามกฎหมายของพระราชบัญญัติ พออยู่อีกต่อมา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย สมัย พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็น นายกรัฐมนตรีก็เลยขอ ขอให้ถูกต้องตามตามกฎหมายมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกรเป็นกำกับในรัฐบาล ตอนนี้ก็จะถูกต้องแล้ว พอถูกกฎหมายแล้ว ต่างๆแล้วก็เลยอยากจะให้เป็นที่ที่ ที่กว้างกว่านี้ตอนนี้อาศัยวัดธาตุที่ก็มีน้อยอาคารก็ ไม่พอใช้ก็เลย หาที่ที่จะสร้างใหม่ไปหาหลายที่หลายแห่งเหมือนกัน ก็เลยไปได้ที่วัดป่าศรีเจริญธรรม ใกล้ๆกับบ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น โดยพระครู หลวงพ่อหลวงพ่อสมจิตปฏิมิตโตหรือพระครู สิริ สารธรรม เป็นผู้ให้ที่ตรงนั้นชื่อว่าวัดป่าศรีเจริญธรรม
กับผมอาตมาที่พูดอยู่นี้ก็ได้เป็นนิสิตของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เขาเรียกว่าไปเรียนภาคสมทบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มารับปริญญาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพราะว่าเมื่อเรียนจบแล้วก็ มีการประพฤติปฏิบัติหน้าที่การงาน เป็นการ ชดใช้คุณงามความดีที่ มหาวิทยาลัยให้ความรู้แก่พวกเราผู้ที่มีโอกาสไปศึกษาโรงเรียนพระธรรมวินัย
ตอนนี้ ท่านรองอธิการบดีรูปปัจจุบันยังยังเป็นรองอยู่พอ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ผมรัตมาเนี่ยก็หมดวาระ ก็เลย มีผู้มารับแทนก็คือพระครูประหลัดตุกัญญาอรุโนต่อมาก็เป็น พระโสภณบัณฑิตอย่างที่เห็นปัจจุบัน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นเป็นหนึ่งในหน่วยงานของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ขยายไปทั่วทุกทุกภูมิภาครวมทั้งต่างประเทศด้วยซึ่งในปัจจุบันนี้เรามีหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกรับบรรพชิตและคฤหัสถ์เข้ามาศึกษาณมจรวิทยาเขตขอนแก่นแห่งนี้ วิทยาเขตขอนแก่นจึงมีความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าการส่งไม้ต่อที่มั่นคงยั่งยืน โดยอาศัยบุรพาจารย์และพวกเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของวิทยาเขตขอนแก่นทั้งที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วทั้งที่กำลังศึกษาอยู่รวมทั้ง ครูบาอาจารย์ทั้งสายวิชาการและสายปฏิบัติการ
การศึกษานี้ทั่วๆไปก็มีเป็นจำนวนมากอยู่แล้วแต่ว่าเป็นพิเศษ ในการที่ศึกษาทั้งสองด้าน ก็มีการศึกษา ให้อ่านออกเขียนได้ให้มีวิชาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มาศึกษาอันเป็นผลสูงสุดก็คือ มาศึกษาเรื่องชีวิต เรื่องจิตใจ ดังนั้นจึงมีคำว่า สามสิบหก ปีแห่งการพัฒนา จิตใจแห่งการพัฒนาสติปัญญา แห่งการพัฒนาสังคมส่วนรวม เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ สังคมส่วนรวม
มหาจุฬาลงกรณ์ก็เจริญพัฒนาถาวรขึ้นมาก้าวหน้าตั้งสถานีวิทยุตั้งอะไรกระจายเสียง บอกข่าวข่าวแก่ชาวบ้านอบรมคุณธรรมปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกปีเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธเอาไว้เพราะฉะนั้นลูกหลานที่มาเรียนในสุดท้ายภายหลังนี่มีความสะดวกมากขึ้นคนก็ สนับสนุนเป็นอย่างดี
พวกเราทั้งหลายมีความภูมิใจในความเป็นมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่นมีความภูมิใจในการจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาเพื่อบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ตั้งใจที่จะจัดการศึกษาให้ กุลบุตรกุลธิดาตั้งใจที่จะจัดการศึกษาให้พระภิกษุสามเณรและ อุบาสกอุบาสิกาเข้ามาศึกษา ความรู้ด้านพระพุทธศาสนาเข้ามาศึกษาศาสตร์สมัยใหม่ เรารับนักศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศจนกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาในระดับนานาชาติ ปัจจุบัน สามสิบหก ปี จากนี้ไป พวกเราทั้งหลาย จะพร้อมใจกันพัฒนามจรวิทยาเขตขอนแก่นให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาด้านพระพุทธศาสนาโดยใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาใช้หลักธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นพลังสำคัญเรียกว่าใช้หลักพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาปัญญา ใช้หลักพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาสังคมพัฒนาจิตใจและให้มีความเจริญก้าวหน้าเรียกว่าเรียนที่นี่ศึกษาที่มจรวิทยาเขตขอนแก่นแห่งนี้ได้ศึกษาทั้งคดีโลกได้ศึกษาทั้งคดีธรรมจากนี้ไปเป็นร้อยปีเป็นพันปีพวกเราทั้งหลายก็จะยังยึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้ายังจะทำหน้าที่ใช้หลักพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมใช้หลักพระพุทธศาสนาในการที่จะพัฒนาสังคมให้มีความสันติสุขและเกิดความยั่งยืนในอนาคตอันนี้คือภารกิจที่สำคัญไม่เฉพาะการดูแลพระศาสนาการดูแลสังคมในสังคมไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายเพื่อนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปประยุกต์ใช้ไปพัฒนาสังคมให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป และยุคของพวกเรานี้ก็จะตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและศึกษาศาสตร์สมัยใหม่เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมตลอดไปขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาจริยาปฏิบัติทุกรูปทุกท่านด้วยเทอญ